มาเลยค่ะ อุ้ยกี่โมงแล้ว4:30 แล้วนะคะนาฬิกา
นาฬิกาใช้ได้ ใช้ได้ปกติเลย
น้องแป้งดิ4 โมงอุ้ย4:30เพราะว่านาฬิกาน้องแป้งยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นของไทยนะคะช้ากว่าประมาณนี่ไงซ้ายมือนี่ไงคะ นาฬิกาน้องแป้งจะช้ากว่าที่ประเทศไทยครึ่งชั่วโมง
เฮ้ยมันจอดได้นี่ว่าตรงนี้มันจอดได้อยู่มันให้จอดอยู่มีที่ดำๆที่จอดได้อยู่
อุ้ยเราถ่ายรูป จะแหลมมากเลย กะหล่ำปีเรายังอยู่ในรถอยู่เลยโดนขนไป
ก็ถ่ายรถกันตั้งหลักก่อน
ตรงนี้หรือเปล่าคะพี่แน่ใช่แน่เลยใช่แน่เลย
นี่แหละลูกชิ้นยืนกิน
เขาบอกว่าถ้ามาถึงบุรีรัมย์ไม่กินลูกชิ้นจะ ไม่ถึงบุรีรัมย์แม่นก็
จะมีร้านต้นตำรับอยู่ นี่แหละก็ยืนกินเนี่ยสาวๆมากินเต็มแหละ
เราไปหาดูกันเนาะ
นี่ที่ดำๆนี่คือจอดได้
นู่นนักศึกษาโอ้ ตรงนี้เลยเหรอคะพี่แน่
ใช่ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยคือดูก่อนแล้วแม่ดูมีเป็นสิบร้านเลยป้าเฮียเอกป้าเตี้ยป้าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นร้านต้นตำรับร้านแรกอาจจะมีชื่อป้าอะไรวะป้านกหรือป้าอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะต้องไปก็
เขาจะติดป้าเจ้าแรกแล้วเจ้าแรกแล้ว
เราลงไปดูดีกว่า
เจ้าเก่าอ่ะ
โอเคไป อะไรเหรอคะ
ไป
แป๊บนึง
เราจะไปเดินลูกชิ้นที่เขาบอกมีเป็นสิบร้านเลยแต่ว่าเราจะต้อง
แล้วไม่ขับโอเวอร์ไปก่อน
ไปดูร้านแรกเราไปดูป้ายเขาเขียนว่าเจ้าร้านแรกร้านเดียวเจ้าเก่าแล้วก็ไปต้องไปยืนกินด้วยเนี่ยแป้งไปดูทีละร้านเลยมี
ทำไมเหมือน
คนเยอะทุกร้าน เห็นป่ะร้านตั้งแต่ร้านแรกป้านิดหรือวะเจ้าเก่าจ้า
เราจะเดินดูไปหนึ่งร้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ร้านป้านิดหรือวะเนี่ยร้านป้านิดคนขายสวยอ่ะประเด็นแรกนะน้องแป้งคนขายสวยอ่ะก็นะครับ
เฮ้ยเราจะเดินดูไป
ร้านสองลูกชิ้นป้าเตี้ยอ่ะ
ทีละร้านทีละร้านก่อนนะ
ร้านที่สามป้าเลยวะป้าแหวว
ไปไหนอ่ะ
อ่ะดูก่อนดูเฉยๆดูเฉยแล้วก็พูดตรงเนี้ยเพราะถ้ากินร้านไหนเดี๋ยวตัดสินใจยากไง
มันจะมีกี่ร้านเราจะนับดูก่อน ฮะ มะพร้าวเหรอ
อ่ะ
อ่าโอ้ ร้านนี้น่ากิน
ป้านิด
ป้านิดนับไปก่อนลูกชิ้นอันนี้ป้าอะไร
มีชุดใหญ่ชุดเล็กด้วยว่ะชุดเล็ก60ชุดใหญ่ 100
ป้าตื้อป้าเตี้ย
ป้าเตี้ยอ่ะน้องแป้งอ่านอ่ะ
ป้าเตี้ย
<laughs>
ป้านิด ป้าเตี้ย
อันนี้คือลูกชิ้นป้าแหวว น้องแป้งเวลากินเนี่ยเห็นป่ะเขาจะมีน้ำจิ้มอยู่ข้างหน้าแหละสามารถยืนจิ้มกินได้เนี่ยแล้วก็ลูกชิ้นก็จะทอดตรงนี้เลยแต่อันเนี้ยเราจะกินเท่าไหร่ก็ว่าไป
อ๋อ อันนี้ของตอน
นี่ปลาหวอ <laughs> ปลาหวอปลาหวอ
นี่ไม่ใช่สิ
ป้านางโอ้ย
อันเนี้ย
ที่หมดไปแล้วก็มีให้ป้านางมาแล้วคนนี้วันที่เจ้าแรกเนี่ยป้านางวะ
ยังเป็นสาวอยู่เลย
ไม่รุ่นลูกไง
อ๋ออันนี้
ลูกชิ้นป้าแหววป้าหวอไง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ลูกนี้ก็คือ ลูกชิ้นยายพาดูที่ร้านแล้วก็เจนกกอก
คือแบบโอ้ยนี่น่าจะหมดแล้วอ่ะ
นี่ลูกชิ้นอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยได้รางวัลยอดเยี่ยมแน่ ลูกชิ้นยืนกินแชมป์
ยืนกิน เอาไหม
โอ้ร้านนี้เยอะว่ะลูกชิ้นป้านีนี่เดี๋ยวพี่จะบอกคอนเทนต์ก่อนว่าปกติลูกชิ้นเนี่ยก็จะทำเองไงแล้วก็น้ำจิ้มก็ทำเองก็จะมีความอร่อยไม่เหมือนกันแล้วเวลากินนี่ต้องยืนกินนี่ นี่เห็นไหม
เอาอันนี้ไหมลูกชิ้นยืนกิน
นี่คือ นี่คือยืนกินอย่างนี้เลยนี่ฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ซื้อกลับบ้านก็มี
อันนี้
จะกินร้านไหนก็ว่าไป
นี่ไงนี่ไง เอาลองดูยืนกินนี่เนาะ
นี่เห็นไหมลองดูมีทุกร้าน
อันนี้
ป้านี
ให้เรามาดู
เอาร้านไหนเลือกเอา มีเพลง
เออมีเพลงกันเนาะ <laughs> เราไปเดินตรงนู้น
เดี๋ยวให้น้องแป้งตัดสินใจอยู่จะมีร้านสุดท้ายร้านอะไรวะเนี่ย ร้านสุดท้ายคือร้านอะไรอะยายงออ้าวโอเค ให้น้องแป้งไปยืนเลือกลูกชิ้นก่อนครับเดี๋ยวจะไปยืนกินครับเอาบรรยากาศที่บุรีรัมย์ให้เพื่อนดูก่อนครับนี่คือหน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์ครับ เพลง มายืนโม้คนเดียวก่อน นะเอ้าดูบรรยากาศตรงนี้นะทุกร้านจะต้องมีคนถ่ายรูปด้วยนะเป็น present กันหน้าดูครับนะ ตาดีได้ตาร้ายเสียแต่ว่าผมจะไปร้านเจ้าแรกนี่กลับไปแล้วเมื่อกี้นี้
ไป
ป้านกหรืออะไรเนี่ยป้านกหรือมั้งไม่เห็นมั้ง
เราไป ตรงที่ไม่มีเพลงเอาไปตรงที่ง่ายๆดีกว่า
ร้านแรกไปคนขายสวย
โอ้ยเร็วนะไปจะซื้อข้าวโพดกลับบ้าน
ถ้าสุดพี่ต้องคนขายสวย
เออมา
<laughs> นะเลือกดูนะน้องแป้งอ่ะไปมาผมเป็นคนเลือกเองน้องแป้งไม่เลือกเลย
ร้านไหนเอ่ยร้านนี้ปะ
<laughs> น้องแป้งเลือกครับหวยจะออกที่ใคร กินก็ไม่เกิน2ไม้หรอกทำมาอยากกินดูนั่นดูนี่
อันนี้ไหม ร้านนี้ปะลองไหม
แล้วแต่เอาเลือกไปป้าเตี้ย เอาดีนะเว้ยโดนด่านะเว้ยคนละร้านก็ได้
ปาร์ตี้ เราสูงแล้ว เรากินแล้วเราจะสูงตอนนี้เรากินแล้วเราจะเป็นยังไง
เอาให้ดี
แค่พูดเล่นค่ะไป
ถ้าถามร้านนี้ไม่กินร้านนู้นก็ตัวใครตัวมันนะ
ฮะ
<laughs> ถามร้านนี้กินร้านนี้นะจะไปกินร้านถามร้านนู้นกินร้านนี้ไม่เอานะ
มาเลย
น้องแป้งเลือกเลยครับน้องแป้งไปเลือกร้านป้าเตี้ยให้น้องแป้งกินก่อน
เราจะชิมร้านเลยดีไหมหนึ่งร้านหนึ่งไม้โอ้ยเดี๋ยวก็โดนล่ะ
โดนด่า เดี๋ยวพี่จะไปกินเอง
โดนล่ะ
นี่ของต้องแบบนี้นี่เห็นไหม นี่ต้องคอนเซ็ปต์ต้องแบบนี้เลย
ยังไงเหรอ
ยืนกิน
ต้องยืนกินเลยเหรอคะ
แล้วถ้านอนกินไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อ นอนกินได้ไหมคะ
<laughs> ไปดู
โอ้ยข้างในก็มีเห็นปะ
นี่ มีเยอะร้านลูกชิ้นเฮียเอกอยู่ด้านในคราวนี้มันเยอะมาก
ไม่ได้นะไม่จะกิน
อันนี้นี่พี่จะดูพี่เขาเนี่ยยืนกิน
โอ้ยไม่ค่อยร้อนดีกว่า
อย่าเพิ่งไปใส่ปากก่อนไปจิ้มน้ำจิ้มแล้วค่อยใส่ปากแล้วไป
ทำไมอ่ะ อันนี้จะกินเปล่าๆดูไง
ลองกินเปล่าๆไม้ละ100พี่เก็บแล้ว ไม่ถามราคาไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย ไม้ละ3 บาทโอ้โห
เฮ้ยอร่อยจังเลย
โอ้ อ้าว
เราต้องเอาสองไม้
ปากถูกหรือยังจะไปจิ้มนะถ้ายังไม่ถูกจิ้มน้ำจิ้มได้ <laughs> นี่ครับ
ใช่
แซวน้องเขาหน่อยนะ จะได้มีดราม่าเยอะๆ
เอารูดอย่างนี้ก็ได้ลูกเนี่ย
นี่ดูนี่เห็นไหมนี่
อ๋อ
จะได้ไม่ต้องมือจับมันจะได้ไม่
นี
อ๋อ
่โอ้โหอ้าว
มีกระดาษก็มีนะคะ จ้ะ
อืมอร่อยอร่อย
โอ้โหนี่ครับผักไม่อั้นโอ้
โอ้แม่
<laughs> โอ้แม่ นี่น้องแป้งนี่ ใส่จิ้ม ค่อยๆดู
ชิมจังเลยอะพ่อแล้วไม่ชอบเปล่าๆอ่ะ
ดิ
กินเปล่าๆอร่อยมากเลย
นี่ไงกินอิ่มแล้วก็จ่ายตังค์
ไม่ ต้องอะไร จะกินหมดกี่ไม้เนี่ย
จนอิ่ม คลิปนี้ครับอันแน่ทัวร์ขอจองไว้
น้ำจิ้มเหมือนกันเนาะ
ครับ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ช่อง YouTube ครับ
อุ้ยอ่ะปลาอร่อย
ฮะ
ปลาก็อร่อย
รออาตามพี่ไป เราจะเลือกกันคนละร้านครับอ่ะให้น้องแป้งยืนกินไปก่อนเต็มที่ไป
แม่งรู้อยู่ว่าร้านพี่อยู่ไหนข้างหลังนู่น
เฮ้ยมีว่ะ
นี่ไง
ยัง
ดูเลย
เยอะมากครับ
มีแซวนะ
แล้วแต่ชอบแหละโหนี่
ไม่เอาเปล่าๆอร่อยอ่ะ
อ่ะดูร้านนี้บ้างครับ คือที่นี่เขาก็รู้จักกันนะ
เลิกแล้วก็ไม่ต้องมานะ
ต้องกลับแบบนี้แหละ
ก็เลิกแล้วไม่ต้องมานะลูกค้า ปิดจ็อบเรา
ขายผักแบบนี้ก็มีไหมบ้าง
เออข้างๆก็มีผักขายนะมะพร้าวพร้อม
อันนี้คือไส้กรอกอะไร
มาที่สามอ่ะ เลือกกินได้ทุกอย่าง
กินให้อิ่มเลย
พี่ชอบลูกชิ้นขาวอันนี้ลูกชิ้นปลาใช่ไหมครับ
อันนี้หมู
อันนี้อร่อย
เอาหมู
อันนี้อร่อยมาก
เฮ้ยทำไมมันขาวน่ากินจัง
หมู ยืมไปเอาปาก ไม่เอา ไส้กรอกก็อร่อยมากอันนี้ซื้อกลับบ้านได้เนาะ
ใช่จ้ะชุดหนึ่ง
ได้ครับ
อันนั้นจะเป็นชุด 100 กับ 60พี่ซื้อไปฝากใครก็ได้ซื้อไปกินที่บ้านเพราะที่บ้าน
อ๋อชุดละ 100 อ๋อ อีกเดือนไปได้กลับบ้านบอกพี่เขาด้วย <laughs> ยังไม่ได้กลับบ้านเป็นเดือนเลย
ไม่ได้เราต้องไปซื้อกระทะเล็กๆนั้นไว้ในรถเหรอ เธอ
เอาไว้ทำอาหาร
เราได้ทำกับข้าวกินไงข้างทาง
อืม
no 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 กับบ้าเขา แบบไปแบบข้างทางมีทุ่งมีนาอย่างนี้ไงไปทำกิน อร่อยจังเลย
เวลากินหิวน้ำนี่คือมีน้ำดื่มพี่กำลังสงสัยว่าเวลาเขากินแล้วเขามีน้ำดื่มให้ไหมครับเวลาลูกชิ้นติดคอเนี่ยน้องแป้ง
มีค่ะ
มีด้วยเป็นไงอะ นู่นในกระป๋องอ๋อไม่ใช่ในถังพูดจะเอาเล่นนะครับโทษทีนะครับเราไม่ได้กินดี
นู่น เดี๋ยวพี่แน่จะไม่ได้กิน
น้องแป้งกินร้านป้าเตี้ยนะมีเบอร์โทรด้วย
นี่หอนาฬิกาอยู่เนี่ย ปักหมุดมาตรงไหนนะ
หอนาฬิกามาเลยหน้าสถานีรถไฟมาตรงๆเลยตรงนี้คือหน้าสถานีรถไฟบุรีรัมย์ครับ
ไปไปมามานี่มีแล้วไม่มี3ไม้เลย
เออ ราคานี้จะมาตรฐานเหมือนกันทุกร้านนะพี่ดูแล้วไปคะแนนอยู่ที่ลูกชิ้นแล้วก็น้ำจิ้มอ่ะ ลูกชิ้นที่ทำเองไหมครับ
ทำไมอ่ะ
จ้า
อ๋อทำเองเป็นไงอ่ะ
กินเปล่าๆอร่อยมาก
กี่ไม้ละ
ทานไหม
ใครกินน้อยคนนั้นจ่ายตังค์เราตกลงกันแล้ว
อันนี้อร่อยมากเลย ใครกินน้อยคนนั้นจ่ายตังค์พี่ก็กินไม้หนึ่งพี่ก็กินทีหลังแล้วไหมพี่ก็
พี่รู้ไง พี่ให้น้องแป้งกินก่อนไง เวอร์
ไม่ไปกินเหรอ
ยังแป้งกินเลย พี่ปล่อยน้องแป้งกินเลยเต็มที่ไป
สนุกดีออก ฟินลงเลยนะ
อืม
เย็นๆมันจะได้ลงมาถึงขาเหรอ มันจะได้กินเยอะๆไงพี่เนแล้วก็มันจะได้ลงไปถึงขา
อืม ได้กี่ไม้ละสี่ไม้แล้วใช่ป่ะ
จิ้มน้อยเดียวก็พอ
ไม้ละ3 บาทกินให้ถึง10ไม้นะ
อ่า
อะไรไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยเหรอ
มันอิ่ม จิ้มซิพี่นี่ก็
โอ้เดี๋ยวพี่เองพี่จิ้มเองมา น้ำจิ้มนี่เหมือนกันไหมครับมีกี่รสนะครับ
เหมือนกันค่ะทางร้านนี้มีน้ำจิ้มอย่างเดียวเลย
อ๋อมีอย่างเดียว
กินเปล่าๆอร่อยกว่า
อืม
แล้วแต่คนชอบ
ถ้าคนจะเยอะมาทำไมต้องรอไหมครับ
คืออันนี้มันอร่อยอยู่แล้วไงลูกชิ้น
คนจะเยอะมานี่ต้องรอคิวไหมหรือแย่งกันจิ้มเลย
ต้องรอ ไม่ก็พอมันเขายืนเต็มอย่างเงี้ยก็แบบ ก็บางคนเขาก็รออ่ะบางคนเขาก็จะแบบอาจจะไปร้านอื่นเพราะว่าเขาก็อยากทานมี
อ๋อ ร้านอื่นอ๋อ
อันนี้เปิด
อ่
เวลา
ตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
า
9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นจ้ะ
โอ้
อ๋อ
นี่
ไม่มีเวลาบอกเราไม่รู้ไงบางคนไม่รู้เวลาไงเมื่อคืนเรามาดึกคงไม่เจอแน่เลย
ใช่ถ้าร้านเรานะแต่ถ้ามาตอนเย็นก็จะมีคนขายอยู่ มีเหมือนกัน
อ๋อ ครับอ๋อก็ยังมีบ้างนะอ๋อครับ
เนี่ย ซื้อกลับบ้าน
เอาดิ
เอาไปประมาณ5 ไม้
60กับถุงละ100อ่ะตอนนี้ตาพี่บ้างมาถือ
แป๊บนึงนะไปกินน้ำก่อน
ไปกินน้ำพี่เขาก่อนนู่นข้างหลังกระติกข้างหลังอ่ะ ตอนนี้จะเป็นตาผมกินบ้างแล้วนะ
อันนี้เอาทิ้งตรงนี้เลยเหรอคะ
กี่ไม้คะนับก่อน
ห้าไม้ห้าไม้
15 บาท น้อยจัง เดี๋ยวผมจะซัดอีกประมาณสัก5ไม้ครับก็เดี๋ยว อยากจะลองชิมน้ำจิ้มของร้านนี้บ้างครับมาจากนครปฐมครับ
จากนครพนมสาวลาว
อ๋อนครปฐมครับ
ปฐม
<laughs> ภาคกลางครับ
อืม
ก็มีอะครับ <laughs> พอดีไปเที่ยวมาครับวนกลับมาทางเนี้ยครับทาง
อยู่อำเภออะไรคะนครปฐม
อุบล อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
ครับเอาน้องแป้งมาพี่ชิมให้ดีกว่าแป้งกินไม่สะใจเลย
เออพี่ต้องกินทีละ5 ไม้ปะ
กินทีละ3 ลูกได้มีดราม่าหน่อย
อ่ะโรมันเวอร์กันไปพี่แน่อย่าทำ อันตรายอันตราย
ที่ไหนครับ
ดูพี่แน่จิ้มกับน้ำแป้งจิ้มดิ
อ๋อองค์พระปฐมเจดีย์ครับใจกลางเมืองเลย มาแป้งมา อืม
โอ้โห
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้น
อืม
ทำไมเสื้อพี่ก็ไม่เอาอันนี้ออก
เฮ้ยดีดาวเหอะอร่อยมากเลย
ว่าแต่เนาะขยับมาฝั่งนี้คนเขาจะกินฝั่งนู้น
ลูกชิ้นนิ่มมากน้ำจิ้มหวานๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆดีว่ะ
อร่อยจังเลยเนาะ ไม่จะซื้อมะพร้าวกลับบ้านด้วย
มาแป้งดู น้องแป้งกินกี่ไม้เมื่อกี้
5 ไม้เอง เดี๋ยวจะกินอีก แป๊บนึงอู้พี่ทำไมทำอย่างนี้
อืม
อ๋อ
อืม
คนจะเต็มเลยหาที่จอดรถไม่ได้
อืม ร้อน
ฮะ
ร้อน
ไปเอาอันร้อนทำไมเอาอันเย็นข้างล่างมันสิคะ
จะพูดเอาอะไรกระทะมามันก็เลยขึ้นมา อืม
มีเยอะมากเลยเนาะพี่แน่นอนดูดิ
อืม ตอนแรกว่าจะแยกกินกับน้องแป้งแต่น้องแป้ง น้องแป้งกินน้ำไปแล้วไงเดี๋ยวโดนข้าว
ฮะ
เปล่าว่าตอนแรกว่าจะแบ่งกันกินคนละร้าน
เออ
ไปกินไส้กรอกก่อน โอ้ไปเจออันร้อนมาปากพองเลยอ่ะ <laughs> อ่ะน้องแป้งอ่ะ น้องแป้งเอาคนละ5 ไม้ดีกว่า จ่ายคนละครึ่งดีกว่านะ ไส้กรอกบ้าง
อร่อยเนาะ
ก็ร้อน อืม
พี่เนี่ยไปทิ้งที่ไหนอ่ะ
อืม
อ๋อ
ร้อน
กินแตงกินแตงอร่อย
ไม่คิดว่าจะร้อนขนาดนี้เลย อันนี้อุ่นอุ่นตลอดไหมหรือว่ามันจะหมดตลอดอะครับ เอาตลอด
อร่อยเนาะ
อืม
ได้กินเดือไหมหกไม้แล้ว
ห้าไม้ ดิ เราซื้อใส่ถุงไปกินด้วยเอาไหม เอาชุดเล็กหรือว่าไง
อะโลชุดเล็กเราจะไปทอดที่ไหนล่ะ
ไม่เขาทอดให้แล้วหรือเปล่าอันนี้ทอดให้หรือยังนะครับ
ยังไม่ทอดอันนี้ยัง
ยังค่ะมันเป็นต้องไปทอดเอง
อ๋อ
อ๋อมันจะสวยมากเลย
เวลาเราปอกมามันก็จะเป็นสีเหลืองเหรอ
อืมแต่อันนี้ก็คือมันเป็นต้มแล้ว
อ๋อ
ค่ะก็ต้องเก็บในอุณหภูมิเย็นถ้าเกิดจะเก็บ
อ๋อ พี่เน่ยังไม่อิ่ม
อันทีนี้หมดแล้วเขาว่าเอา
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันไม่จัดกันมาแล้วใช่ไหมดิ
ทีละไม้ก็พอ โอ้ ทำไมจิ้มเยอะจังเลย
มันไม่ร้อนเมื่อกี้มันร้อนไง
น้ำจิ้มแซ่บดีเนาะ
เอา 7 ไม้พอ อือหือ อืม กำลังดีเลยอุ่นๆเลยแบบไม่ร้อนมากถ้าเกิดเอาตรงนู้นนะโอ้โหปากแทบพองเลย
โอ้ยตก ข้างล่าง
เอาตรงนี้ดีกว่า
น้ำจิ้มไม่เผ็ดไม่อะไรพอดีเลยเนาะ
อืม อุ้ย
พี่เน่ขยับมาฝั่งนี้หน่อยขอจะจิ้ม
เจ็ด
จิ้มมะพร้าวไหมคะ
เอาดีกว่าน้องแป้งเป็นคลิปดีกว่า ไปจ่ายตังค์
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นต่อกัน
ได้งั้นจ่ายตังค์นะทั้งหมด กี่ไม้ครับ2 ไม้นะเมื่อกี้ของน้องแป้ง5ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กี่ไม้คะ
เป็น 12 ไม้เท่าไหร่ครับ ครับ36ถูกจังวะ อิ่มแล้ว36 บาท2 คน นี่เป็นเด็กบุรีรัมย์นะใช่ไหมรอดตายแล้ววันนี้ใส่เสื้อบุรีรัมย์
<chuckles> ป้ายเสื้อก็ไม่เอาออกด้วยนะ
ครับ ก็ไม่ถึงครับขอบคุณครับ สนใจจะไปร้านไหนต่อไหม
เดินราคาเหมือนกันทุกร้านเลยเนาะ
ใช่คือก็มาตรฐานอยู่แล้ว
ตรงนู้นแบบ จะยืนกินแบบอุ้ยอุ้ยนก
นก ตกลงว่าจะเอาร้านไหนอ่ะพี่ให้โอกาสไป
พอแล้วอิ่มแล้วนะ
งั้นเราปิดทริป
เมื่อกี้เรากินอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปปิดคลิปครับปิดคลิปโอ้
อยุธยา อันนี้สุกยังไม่ใช่สุกยัง
มะพร้าวเผากินได้เลยนี่ไงเขาเผาแล้วอ่ะปิดท้ายด้วยน้ำมะพร้าวร้อนๆดีกว่าเจ้าของร้านหาย
ขายมะพร้าวอยู่ใส
มะพร้าวหน่อยครับ
อันนี้ขายยังไงคะ
เมื่อกี้เขาบอกลูกละ20 <laughs> ตอนแรกจะบอกลูกละ30มั้ง
เป็นหรือเปล่า
ดูก่อนจะไม่ใช่เจ้าของร้านมะพร้าวนี่นะ <laughs> นี่ไงเขาเฉาะให้อย่างนี้เลยเป็นเนื้ออย่างนี้เลย
พี่แน่จะกินน้ำมันไหมถ้าไม่กินนะ เนาะไม่อยากกินเนื้อมัน
น้ำเอาดิ
โอ้โอ้
หมุนไปหมุนมาโอ้ยอันมัน
น้ำล้างคอหน่อย
อันนั้นไม่อยากกินเนื้อมันพี่เนจะทำยังไง
เขาให้เลย ไปอยู่ใกล้ไป
กลัวอันตรายมิด
ไม่เป็นไร
ว่า
มีหลอดบ่เท่าไหร่ครับ
20 บาท
20 บาทค่ะ
โอ้20 บาทเองว่ะ
ฟ้ามัน
เราแป้งจ่ายตังค์
ค่ะ
โอเค
น้ำอร่อยอ่ะ
ปิดทิปปิดทิปปิดทิป
พี่กินน้ำยังเมื่อกี้
ยัง
น้ำไม่จะปิดคลิปตรงนี้แล้วนะคะถ้าใครชอบกินลูกชิ้นแบบนี้ก็ถ้าใครมาถึงที่บุรีรัมย์ก็อย่าลืมแวะนะคะอร่อยมากแนะนำค่ะอยู่ตรงที่หอนาฬิกาแล้วก็ปักหมุดมาตรงที่สถานีรถไฟ
อืม
ถึงเลย เอาจะปิดคลิปใช่ไหม
ไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หมดแล้ว
อ่ะ
ไป
มันมีช้อนเจาะกินเหรอ
ไม่ได้ข้างหลัง เอาแป้ง
เนี่ยมาดูลูกชิ้นใกล้ๆหน่อยสิ หนึ่งไม้ละ3 บาท
เอ้ยไม่จับดิเขาไหว้กันนะซาทุ
อุ้ยลูกชิ้นก็ไหว ไหวลูกชิ้น ได้ถ่ายรูปยัง
ไปแล้วครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ได้อยู่ตรงนั้น